เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอนแมวกำพร้าได้รับการอุปการะแล้ว มลิลาคือบุปผาบานแล้วเหี่ยว มุลิลาร้องเหมียวเหมียววิ่งไล่หนู คาเฟ่แมวในยูเครนนั้นเฟื่องฟู มีสงครามก็ยังสู้ก็ยังทน เจ้าของร้านคาเฟ่แมวยังเปิดต่อ คนไปเจอไม่รีรอเออ น่าสน รายงานข่าวไปทั่วโลกเปิดตัวตน คาเฟ่แมวคนยินยนโอนเงินไป ความรักแมวเหล่าทาสแมวก็ซาบซึ้ง ส่วนเมืองไทยข่าวเบอร์หนึ่งรู้ใช่ไหม ข่าวแตงโมยังสืบสวนกันต่อไป แต่แน่ๆแมวตัวใหญ่ให้แอนนา แบ่งกันเลี้ยงเหล่าวิลาผู้น่ารัก เจ๊แอนนาก็นอนพักนอนเหยียดขา เจ้าเหมียวน้อยเดินย่ำตีนแสนลันลา กตัญญูย่ำช้าช้าน่าเอ็นดู หากแตงโมได้เห็นแมวอยู่กับมิตร พี่ฮิปโปรักใกล้ชิดช่วยจับหนู ไม่ใช่สิพี่ฮิปโปแค่นั่งดู ให้แมวเหมียวฟันงับหนูตัดลมปราณ ส่วนพี่โมอามีนาแสนเข้มแข็ง แฟนหนุ่มโมคนยื้อแย่งอยากสื่อสาร อยากสัมภาษณ์แต่ว่าเบิร์ดแสนร้าวราน อามีนาจูงมือผ่านนักข่าวไทย ยกมือไหว้หนูขอนะให้ถามหนู อย่าไปชูไมโครโฟนส่องไฟฉาย ไปที่เบิร์ดแฟนแตงโมแม้เป็นชาย แต่อ่อนไหวร้องไห้ง่ายโปรดเมตตา เบิร์ดคร่ำครวญยายรักพรากจากเร็วแท้ ซ่อนความรักไม่ท้อแท้ตามค้นหา ตั้งเจ็ดปีที่แอบรักเคยสบตา ยามสมรักสายทาราไร้ปราณี กลอนตอนนี้เล่าเรื่องแมวร้องเหมียวเหมียว เก้าชีวิตแมวปราดเปรียววิ่งเร็วจี สาวแตงโมมีแมวรักที่ภักดี สี่ชีวิตเพื่อนแสนดีรับเลี้ยงดู พี่แอนนาอามีนาและฮิปโป ออกทีวีคอยตอบโต้พร้อมต่อสู้ ตัดขาดแล้วอีกระติกนิสัยงู ที่ชอบขู่ไม่เคยรู้เรื่องบุญคุณ อันชาวนาไปเห็นงูไม่รู้ซึ้ง ก็ไปอุ้มก็ไปดึงเอามาขุน ให้ผิงไฟให้น้ำท่าหวังสร้างบุญ ผลสุดท้ายกลิ้งคลุกฝุ่นงูกัดตาย เขาเรียกว่าการทำคุณบูชาโทษ กินบนเรือนยามเกลียดโกรธทนไม่ไหว ขี้รถเลยบนหลังคาไม่สนใจ เนรคุณรับไม่ได้ไร้ราคา ข่าวลูกเลวฆ่ามารดาไอ้ลูกชั่ว ประสาอะไรเพื่อนข้างตัวเพื่อนหมาหมา เป็นไปได้ที่หมาบ้ายามโกรธา จะแว้งกัดงับเข้าขางับหัวใจ อ้าวนี่กูเสือกแต่งกลอนแบบมั่วๆ แต่งเรื่องแมวร่อนไปทั่วไปถึงไหน เสือกมาจบที่หมาบ้าไร้น้ำใจ จบไปก่อนต้องไปไล่ล่าอีแซน จบตอนแมวกำพร้าได้รับการอุปการะแล้ว
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี